สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาทุกคนมาเฮ็ดของหวานนะจ๊ะ หรือว่าของว่าง ของฝรั่งหน่อย คลิปนี้จะพามาเฮ็ดนี่จ้ะ นี่พุดดิ้งเนาะ แล้วก็จะพาเฮ็ดซอสราสเบอร์รี่แล้วจ้ะ ราสเบอร์รี่ที่เฮาเก็บมาจากในสวนเนาะ มันเหลือหลาย เฮาก็จะแบ่งมาเฮ็ด ส่วนหนึ่งก็จะแช่แข็งจ้ะ หลังจากเหลือจากกินสดเนาะ มาเริ่มเฮ็ดกันเลยพี่น้อง นี่ก็จะเป็นพุดดิ้งนะจ๊ะ เป็นผงเนาะ เทลงไปเลย หนึ่งซอง แล้วก็นมนะจ๊ะ ห้าร้อย หรือว่าครึ่งลิตรเนาะ เราก็จะเทใส่ในถ้วยน้อยนี่ ที่จะเอามาเทใส่ในผงพุดดิ้งนะจ๊ะ พอประมาณนิดนึงนะจ๊ะ บ่ได้เทหลาย มันนี่ก็จะมาคนทุกอย่างให้เข้ากันนะจ๊ะ เพราะว่าเราเอาผสมลงหม้อบ่ได้พี่น้อง มันจะจับกันเป็นก้อนเนาะ นี่ก็ อืม เหนียวหนึบเลย คนนะจ๊ะ จับถ้วยดีๆ เดี๋ยวถ้วยมันสิแล่น กะว่ามันลื่นแล้วเราก็จะมาใส่น้ำตาลนะจ๊ะ น้ำตาลใส่สามช้อนจ้ะ สามช้อนโต๊ะเนาะ วาย ลวง เดี๋ยวบ่เป็นหยัง เพราะว่าราสเบอร์รี่เฮามันส้มอยู่แล้วพี่น้อง เนี่ยจ้ะ คนคนคนให้น้ำตาลละลายจักหน่อย แล้วก็พักไว้จ้ะ คนแล้วเราก็พักไว้เนาะ เอาหม้อตั้งเตาจ้ะ แล้วเราก็จะเทนมเนาะ ส่วนที่เหลือ เทลงใส่ในหม้อเลยตอนนี้นมเราก็เริ่มร้อนแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง บัดนี้เราก็จะมาใส่นี่ บ่ได้ถึงกับให้ร้อนคักเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวโตพุดดิ้งมันสิจับตัวไว เรายังบ่ทันได้คนให้มันเข้ากันเนาะ นี่จ้ะ เทลงเลย น้ำตาลก็บ่ทันได้ละลายอยู่พี่น้อง แต่บ่เป็นหยัง มันไปละลายในหม้อนะคะ คนเลยจ้ะ คนให้มันทั่วหม้อเนาะ ตอนนี้เริ่มเดือดแล้วพี่น้อง เราต้องคนเนาะจ้ะ เดี๋ยวมันสิแตกใส่เฮา คนไป เอาว่าให้มันข้นนิดนึงนะจ๊ะ เพราะว่าทุกอย่างสุกเข้ากันดีแล้วเนาะ ตอนนี้ต้องใส่แห้ง กวนคือกวนข้าวปาดบ้านเฮาเลยพี่น้อง ช่วงกำลังเดือดนี่เนาะ ได้แล้วจ้ะ ตอนนี้ทุกอย่างก็สุกเรียบร้อยแล้วจ้ะ เราก็จะมาเตรียมชามไว้ ชามแก้ว เทจ้ะพี่น้อง เทลงใส่ในชามไว้เนาะ อืม อืม หอม นี่จ้ะ ปล่อยไว้ให้เขาเย็นเนาะบัดนี้เนาะ รอให้เย็นจ้ะ บัดนี้เราก็จะมาเฮ็ดซอสราสเบอร์รี่เนาะจ้ะ เอาไว้ทาราดข้างเทิงเนาะ บัดนี้เราก็จะมาเริ่มเฮ็ดน้ำซอสนะจ๊ะ น้ำซอสราสเบอร์รี่ ก่อนอื่นเราก็ใส่เจลาตินจ้ะ สองแผ่นเนาะ เอาไปแช่น้ำก่อน แช่น้ำเย็นเนาะจ้ะ แช่ประมาณ สี่นาที ห้านาทีเนาะ แช่ไปเลย อันนี้เราก็จะมาใส่ราสเบอร์รี่จ้ะ ที่เราเอาไปล้างแล้วเนาะ เทลงหม้อเลย อืม บ่ได้ใส่น้ำเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าผลไม้เขามีน้ำอยู่แล้วเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็บ่ เฮาบ่ให้เขาเป็นน้ำหลาย นี่เราก็จะมาใส่นี่จ้ะ แนวกดนี่เนาะ หรือว่าไผบ่มีก็ช้อนส้อมก็ได้ กดให้เขาแตกๆแหน่จักหน่อยจ้ะ เนี่ยน้ำเขาก็ออกแล้ว แล้วอีกอย่างน้ำที่เราล้างเนาะ เขาก็อาจจะค้างอยู่ในนี้อยู่ เราก็บ่ต้องได้ใส่น้ำ นี่ก็เริ่มแตกแล้วจ้ะพี่น้อง แตก เดี๋ยวพอเขาร้อนเนาะ เดี๋ยวเขาก็จะแตก เขาก็จะว่าจับกันเป็นลูกแล้ว ถามว่าเบิ่งกันต่อแล้วจ้ะ ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วจ้ะพี่น้อง วันนี้เราก็จะมาใส่น้ำตาลเนาะ ราสเบอร์รี่เรามันส้ม เราก็ใส่น้ำตาลประมาณนึงจ้ะ กะเอาเนาะ ผู้ใดมักหวาน กะใส่หลาย ประมาณ สี่ช้อนนี่แล้วจ้ะ ที่เทลงไป กะประมาณเอาจ้ะพี่น้อง ใครจะตวงแบบใดก็ได้เนาะ เฮ็ดแบบกะเด้อจ้ะ บ่ได้เป๊ะๆ เทลงไปแล้วเราก็ถ่ายน้ำตาลละลาย แล้วเราก็มาชิมอีกจ้ะ ชิม ว่าหวานพอไป แล้วเราจั่งมาใส่ผง เอ้ย แผ่นเจลาตินเนาะจ้ะ ยังส้มอยู่พี่น้องเอ๋ย นี่ พอแล้วจ้ะ สรุปหาหกช้อนพุ่นละ คนให้น้ำตาลละลายจ้ะ ตอนนี้ความหวาน ความส้มเราก็ได้แล้วเนาะจ้ะ ส้มนิดนึง นี่จ้ะ พอเขาแช่น้ำแล้วเขาก็จะเป็นแบบนี้เนาะ สองแผ่น ใส่ลงไปเลย แล้วเขาก็จะละลายของเขาเองเนาะ ถือความร้อน คนจ้ะ คนถ่ายแผ่นเจลาตินละลายก็เป็นอันใช้ได้ ละลายแล้วจ้ะพี่น้อง ปิดไฟเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง เสร็จแล้วเนาะ เย็นหมดแล้ว อันนี้ก็เย็น อันนี้ก็เย็นแล้วจ้ะ เย็นแล้วก็เทใส่ พลาสติกแบบนี้เนาะ แล้วเราก็ไปแช่ตู้เย็นได้จ้ะ บัดนี้เรามาตักกันเลยพี่น้อง มาจ้ะ ระเบิดความแซ่บกัน ตักใส่ถ้วย อืม พุดดิ้ง ตักเลยจ้า พุดดิ้งแซ่บๆ แซ่บมากขนาด เหนียวเหนียวหนึบหนึบ ตักน้ำซอสราสเบอร์รี่ราดเนาะจ้ะ ผู้ใดมักน้อยมักหลายก็ตามสะดวกเด้อจ้ะพี่น้อง นี่เสร็จเรียบร้อย เสร็จแล้วจ้ะ วันนี้เราก็มาชิมรสชาติกันเนาะพี่น้อง ว่ามันสิเป็นจั่งใดนี่จ้ะ มา มาแซ่บนำกัน อืม พุดดิ้งก็จะหวานๆมันๆ น้ำซอสก็จะออกส้มๆนะจ๊ะ หวานๆเนาะ บัดนี้ก็กัดเม็ดราสเบอร์รี่ไว้นำ อืม แซ่บจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้แล้วจะพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะจ๊ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ